โอเคครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้คุณกับผมจักรพรรดิแห่งสายฝนนะครับวันนี้เราอยู่กันในคอนเทนต์อีกแล้วนะครับคอนเทนต์ผมก็คือ1-1นะครับ1-1กับทางบ้านอีกแล้วนะครับผม โอเคนะครับ1-1กับทางบ้านเนี่ยผมจะทำนานๆทำทีนะครับพอดีไม่มีเวลาว่าง พอดีมันไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่นะ โอเคเริ่มกันเลยนะครับ1-1กับทางบ้านเนาะ นี่ผมก็มาเล่นด้านนอกนะครับ คือผมได้ skin ทอน skin เขียว ไม่น่าได้เลย จากกิจกรรมนี้นะครับ เล่น3วัน สุ่ม skin นะฮะโอเค skin ผมได้ทอนเป็น skin เขียวมาครับ skin limited เขียว โอเคนะครับ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเราจะกดตรงนี้นะครับแล้วก็1นะครับทางบ้านเลยนะ โอเคมาดูกันว่าผมจะสุ่มเจอใครนะครับ กฎก็คือ1-1กับทั้งบ้านสุ่มเจอใคร เล่นกับคนนั้นไปเลยนะครับยาวๆหรือไม่ผมอาจจะโดนจบภายใน1นาทีหรือ2นาทีก็ได้นะกดไปเลยนะครับผม แล้วไปลุ้นฮีโร่ในเกมกันว่าผมจะเล่นตัวอะไร ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม โอเคผมเจอกับคนนี้นะครับ ไปครับ เราจะเอาฮีโร่ไหนไป1-1ดีนะครับ สักครู่นะครับNakroth ครับ
เรื่องแล้วไอ้สัตว์ ไม่รู้
โอเคครับผมเลือกเป็น Nakroth นะครับ โอเค Nakroth เจอกับฟาเรนโน่เนาะ
ในตู้เย็นพี่โน่มีอะไรกินบ้าง
ค่อนข้างที่จะดีเลยนะฮะ
พี่โน่อยากขอดูตู้เย็นพี่โน่หน่อยนะ
มาคู่นะครับ
พี่โน่อยากขอดูตู้เย็นพี่โน่หน่อยนะ
ไปเสียงเข้ามาไป
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
เอาละครับเริ่มเกมแล้วนะ แล้วก็ นี่นะครับพอดีมีเสียงเข้าไมค์สัก
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก3 วินาที
นิดหน่อยก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ผมจะอัพเป็นงัดมาก่อนนะครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สำหรับ Nakroth skin เขียวนะ หนึ่ง หนึ่งงัดงัดงัด
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
เกือบตายฮะ ฟอเรนเวล2แล้วผมจะเอาเป็นรองเท้ากันซีซีเนาะ รองเท้ากันซีซีครับผม อาจจะมีเสียงเข้ามาหน่อยก็ขอโทษขออภัยด้วยครับพอดีน้องมานะ ผมค่อนข้างเจ็บ นะ รองเท้ากันซีซีได้แล้วนะครับผม ก็จะเป็นไอเทมทั่วไปนะครับ ไอเทมปกตินะ หรือว่าผมอาจจะโดนจบไปใน1 วินาทีก็ได้มาลุ้นกันว่าผมจะชนะไหมครับผม ต่อครับผม ขอคีสักทีครับผม ให้กับฟลอเรนติโน่นะ
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ ลุยแล้วนะ
โอเคจะขึ้นเป็น ไม่ใช่ Spear of Nakroth นะครับจะเป็นโบเคนนะ เขาก็จะขึ้นเป็นโบเคนเหมือนกันนะ หรือเขาจะขึ้นเป็น spear พิวไหมฮะเป็นไงฮะมั่งครับ พิวไหมครับทุกคน เปลี่ยนครับ เอาเป็นดาบฟรีเลยนะครับ ค่อนข้างนานหน่อยครับเนี่ยหนึ่งคนนี้ จะตายเอา นะครับ ถือว่า1-1รอบนี้ตึงเอาเรื่องนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะชนะได้หรือเปล่า
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ ลุยแล้วนะ
เขาแทงแรงจัดเลย เขาแทงแรงมากครับ
First blood.
ไปครับ
You have defeated an enemy.
แลกกันนะฮะ ผมฆ่าหนึ่งเขาฆ่าหนึ่งนะครับ แลกกันครับ โอเคแล้วขึ้นเป็นดาบที่เลยครับ ถือว่าคนนี้ตึงอยู่ในรอบหลายเดือนนะครับ ผมไม่ได้หนึ่งหนึ่งกับทุกคนมากี่วันแล้วนะ กี่เดือนแล้วด้วย
มาเริ่มเต้นรำ
ฟอสเคป แทงแรงจัดฟอสเคป แบบเขาไม่กล้าให้ผมเดินเลยอะ คนนะ
มาเริ่มเต้นรำกัน
โอ้ ตาย
You have been defeated.
แพ้คือแพ้นะชนะคือชนะนะครับผมจะอัดให้ดูแบบเรียวๆเลยนะครับผมถึงคลิปนี้จะแพ้ผมก็จะลงนะครับผม ซึ่ง ถ้าทุกคน ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับใต้ล่างคลิปเนาะ โอเคว่าผมควรจะยังไงในคลิปต่อไปเนาะ ถ้าคนดูเยอะคลิปต่อไปอาจจะมาไวนะครับ
You have been defeated.
ถือว่าเขาตึงจัดนะฮะ โอเค ผมบอกแล้วว่าผม5 นาทีนะฮะ
Tower has
โอเค ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้หรือไม่ชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปใต้ล่าง description ได้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ผมแพ้นะครับโอเคแพ้คือแพ้นะครับชนะคือชนะนะครับผมอัดเรียวๆเนาะ โอเคแบบเรียวๆนะครับผมคลิปนี้ความยาวนะครับผมไม่ถึงนะครับ ความยาว8 นาทีนะ โอเคผมแพ้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวให้ดูสกอร์ตอนจบเกมนะครับ สกอร์ตอนจบเกมของผมอาจจะไม่ดีเลยนะครับ ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์ นะครับฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผม สกอร์อยู่ที่310นะครับเงิน 7,000 ครับเงินผม 5,600 นะครับผมจะประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคถ้าใครชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันก่อนสวัสดีครับ